สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Queen of Cups สองไม้เท้านะคะ Judgment เจ็ดไม้เท้า High Priestess Ace of Pentacles World นะคะ ห้าถ้วย Emperor แล้วก็ใบสุดท้าย หกเหรียญ เป็นพลังงานนะของการได้รับความรักความเมตตา ทำอะไรก็จะมีคนคอย support คอยช่วยเหลือสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำนะคะ การที่คุณจะประสบความสำเร็จอาจจะต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะจากคนรอบข้าง ได้กำลังใจจากคนในครอบครัวจากคนรักคนใกล้ชิดนะหรืออาได้รับแรงหนุนที่ดีนะคะจากคนรอบข้าง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะชีวิตคนเราบางทีมันต้องขับเคลื่อนด้วยกำลังใจ แล้วก็แรงหนุนที่ดีด้วยนะคะ ก็เป็นราศีที่จะมีดวงของอาการได้รับความเมตตาเอ็นดูนะมีดวงเมตตาอุปถัมภ์ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา ก็ขอให้ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะรู้จักบุญคุณคน ใครที่ช่วยเหลือเราทำให้เราเติบโตก้าวหน้านะก็อย่าลืมบุญคุณเขานะคะ เราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไป บุญกตัญญูนี่แหละที่จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะอาจจะเป็น คนในครอบครัวนะคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยาย หรือเป็นหัวหน้างานของเราก็ได้นะที่อาจจะให้ความช่วยเหลือคุณได้ในยามที่คุณเจอปัญหาหรือมีอะไรที่มันติดขัดนะก็สามารถที่จะเข้าหาบุคคลเหล่านี้เพื่อขอความช่วยเหลือได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่นะจะมีในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือหรือมีคน มาใจดีกับเราเอาใจใส่เรามากขึ้นก็ได้ อาจจะมีคนเข้ามารู้สึกดีกับเรานะคะ ยิ่งถ้าเป็นความรักของคนโสดนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอรักดีๆ เจอคนที่ถูกใจนะเป็นคนที่คุณอาจจะเฝ้ารอคอยมานานนะคะ ได้เจอคนที่เราอาจจะเหนือนะเหนือการคาดหวังก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะสละโสดสูงมากๆ หรือถ้าเป็นความรัก ของคนมีคู่เป็นช่วงที่ คู่รักจะดูแลใส่ใจกันดี take care กันอาจจะชดเชยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะหรือมีปัญหากันก็อยากที่จะทำสิ่งดีๆให้กันและกันมากขึ้นด้วยนะแล้วก็เป็นราศีที่จะมีความก้าวหน้าเติบโตในสิ่งที่คุณทำนะคะหากคุณกำลังประกอบอาชีพอะไรอยู่ก็ตามนะหรือทำงานอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะได้รับแรงผลักดันที่ดีบางท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสใหม่ๆได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถหรือได้ทำในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้นที่จะทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะเหมือนกับว่านะการรอคอยคำตอบการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งมันถึงคราวสิ้นสุดนะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมดังใจที่คุณตั้งใจไว้นะคะนะหวังสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังนะดังที่ใจปรารถนาทุกประการกันเลยแต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะต้องต่อสู้นะต้องไฟต้องวิ่งเต้นนะคะการทำงานมันก็อาจจะต้องแบกรับหน้าที่มากขึ้นมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเครียดนิดนึงแต่มันเป็นความเครียดเป็นการคิดมากที่จะทำให้คุณก้าวหน้ามากขึ้นนะคะการทำงานมันก็อาจจะยากขึ้นอาจจะต้องใช้ความสามารถเพิ่มมากขึ้นด้วยเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดหรือต้อง อมองหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะคะก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องปาดเหงื่อหน่อยนะแต่ว่ามันจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆนะคะเป็นราศีที่มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำมาหากินทำงานเก่งนะคะมีความสามารถรอบด้านนะมีคนเข้ามาสนใจเรามากขึ้นอาจจะมาชวนไปทำงานด้วยนะมาทำสิ่งดีๆร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะเหมือนได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือมีคนเห็นคุณค่าในตัวเราก็ได้นะจากที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะถูกมองข้ามไปนะไม่มีใครสนใจเราก็จะเป็นช่วงที่ดูคุณจะมีออร่านะมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของความสามารถด้วย ศักยภาพที่ตัวคุณที่มีเพิ่มมากขึ้นนะคะบางทีคนเราไม่จำเป็นว่าจะต้องนะสวยหล่อแต่ถ้าเรามีความสามารถมีความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจมันก็เป็นการสร้างเสน่ห์ที่จะทำให้มีคนชื่นชมชื่นชอบในตัวเราเพิ่มมากขึ้นนะคะรวมถึงนะเป็นราศีที่จะมีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามามากมายเลยทีเดียวรวมถึงมีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนโตด้วยนะคะหรือไม่ก็อาจจะได้รับของขวัญนะได้รับเงินโบนัสเงินพิเศษเป็นเงินรางวัลที่มันมาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจจากตัวของคุณเองโอกาสที่อาจจะถูกหยิบยื่นมาจากคนอื่นคนที่เห็นในความสามารถเห็นในศักยภาพของตัวเรานะพร้อมจะมอบโอกาสดีๆให้เมื่อเราได้รับโอกาสดีๆนั้นแล้วก็ต้องทำเต็มที่นะสุดความสามารถให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจแล้วก็มันจะมา นำจะ จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆที่จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะน้อยคนนักนะที่จะได้รับโอกาสนั้นนะเราก็ต้องทำให้สุดความสามารถนะคะมีอะไรอะไรดีๆก็ต้องงัดออกมานะเต็มที่กับสิ่งที่ทำถ้าใครนะไม่เคยได้รับโอกาสจากคนอื่นเลยนะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปเราก็มุ่งมั่นนะทำสิ่งที่เรา ตั้งใจนะให้เต็มที่นะคะเดี๋ยวโอกาสดีๆมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหานะไปไขว่คว้าเลยเราขยันหมั่นเพียรอย่างไรนะทำดีอย่างไรก็ขอให้ทำอย่างนั้นตลอดไปเชื่อเลยว่านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวนะโชคชะตาก็จะนำพาโอกาสดีๆแล้วก็ความเจริญก้าวหน้ามาสู่ตัวคุณได้ในไม่ช้านี้นะคะเนี่ยมีไพ่เวิลด์ด้วยใครที่ ทำอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะหรือธุรกิจข้ามชาตินะสื่อออนไลน์ต่างๆหรืองานที่อาจจะเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะก็จะประสบความสำเร็จมีข่าวดีในเรื่องของความก้าวหน้านะคะข่าวดีในเรื่องของการได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีด้วยนะหรือบางท่านอาจจะไปเรียนนะต่างประเทศก็ได้ได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปเปิดโลกใบใหม่ไปคว้าความสำเร็จกลับมาให้คนในครอบครัวได้ภาคภูมิใจในตัวคุณเป็นอย่างมากหรือคุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนที่คนรักให้กับคนในครอบครัวได้ภูมิใจในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่เวิร์เนี่ยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่จะมีความสุขด้วยนะใครที่อาจจะกำลังมีความทุกข์ความเครียดความกังวลกับสิ่งใดก็ตามนะคะก็เป็นดวงชะตาที่จะได้หลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายแล้วก็ไปเริ่มต้นนะกับความสุขความสำเร็จที่คุณกำลังจะคว้ามาเป็นของคุณนะรวมถึง มีความสุขกับคนรักมีความสุขกับคนในครอบครัวนะได้รับพลังใจดีๆที่จะทำให้คุณมีแรงฮึดสู้ในการทำงานในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเป็นดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆก็ขอให้ กระทำแต่สิ่งที่ดีนะคะทำความดีในรูปแบบต่างๆนะทำในแบบที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะคะนะการจะ ช่วยเหลือใครนะหรือ จะ ให้สิ่งของกับใครนะอาจจะต้องอดูเรื่องของอความ มากน้อยด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไปช่วยเหลือคนอื่นเกินไปตัวเราอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะก็ต้องดูลิมิตความสามารถของตัวเราด้วยถ้าช่วยคนอื่นแล้วเราเดือดร้อนเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะคะคือการให้อ่ะก็ต้องให้ในในรูปแบบที่ไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนนะแล้วก็อย่าช่วยเหลือใครเกินตัวเดี๋ยวตัวเราอาจจะมีปัญหาเองก็ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะแล้วก็ หากใครที่กำลังเจอเจอปัญหาชีวิตอะไรอยู่ก็ตามนะก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยสู้ๆนะคะชีวิตคนเรามันก็อาจจะมีวันที่ดีมีวันที่แย่สลับกันไปไม่มีใครจะมีความสุขไปตลอดแล้วก็ไม่มีใครจะมีความทุกข์นะไปตลอดชีวิตมันก็ต้องมีสลับปรับเปลี่ยนกันไป เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเราสามารถเข้าใจได้นะปล่อยวางได้ก็จะทำให้จิตใจของเราเบานะเบาลงไม่เครียดไม่กังวลไม่กดดันแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะหาเวลาให้กับตัวเองบ้างนะมุ่งมั่นทำงานมากเกินมันอาจจะเกิดความเครียดหรือเกิดความเบื่อหน่ายหมดพลังไปซะดื้อๆเราก็ต้องมีเวลานะกับตัวเองด้วยนะคะก็จะเป็นการได้ balance นะการใช้ชีวิตให้มัน มีความสมบูรณ์กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของอาการปวดหัวไมเกรนเครียดกับบางสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะคะนะก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราสามารถปล่อยวางได้มันก็จะทำให้จิตใจเราเบาใจลงมีความสุขกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะเราก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะว่าบางสิ่งเราไม่สามารถควบคุมได้มันอยู่เหนือการควบคุมเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะเราพร้อมรับมือปรับตัวนะก็จะทำให้เราสามารถที่จะก้าวพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเสมอนะคะก็เป็น เรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วย ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ